เป็นฝ้ามานานเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ รักษาที่ไหนก็ไม่หายขาดสักที ลองลองใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายอย่างก็ไม่เคยหาย แต่ก็ไม่ละความพยายามนะคะ ก็รักษามาเรื่อยๆ จนมาเจอ พามเนี่ยแหละค่ะ ก็จะลองดู ว่า หน้าดำๆคล้ำๆหมองๆเนี่ยจะดีขึ้นไหม เดี๋ยวลองใช้ดูค่ะ จากเมื่อก่อนที่เคยเป็นฝ้าหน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 ้าดำๆนะคะ เวลาแต่งหน้าหน้าจะไม่เรียบเนียนเลยค่ะ ใช้อะไรปกปิดก็ไม่อยู่ จนมาเจอพามตัวนี้ค่ะ เซรั่มแก้ฝ้าบำรุงหน้าให้หน้าขาวใส เริ่มใช้มาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วค่ะ แต่จะเห็นผล หลังใช้ประมาณเดือนกว่าๆค่ะ ฝ้าจะจางลง หน้าจะขาวใสขึ้น เดี๋ยวนี้ใช้มาประมาณ ห้า เดือน จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนมากค่ะ ดูตามรูปนะคะ กับหน้าปัจจุบันค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เคยให้เพื่อนๆลองใช้ดูแล้วค่ะ เขาบอกหน้าเขาดีขึ้นมาก หน้าเขาจะมันวาวขึ้น เขาพอใจค่ะ ที่มาเจอพามตัวนี้ค่ะทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นมากค่ะ